สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับบ้านมือสองสภาพดีมากครับ สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นบ้านชั้นเดียว ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ขายเพียง สามจุดเก้า ล้านบาท สามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้ครับ พิกัดบ้านอยู่บ้านสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ บ้านตั้งอยู่บริเวณหัวมุมติดทุ่งนาสองด้าน วิวสวยงามมากครับ ร่มรื่น เย็นสบาย บริเวณพื้นที่ในบ้านกว้างขวาง สามารถต่อเติมหรือสร้างบ้านใหม่อีกหนึ่งหลังได้ เหลือที่จอดรถได้อีกสี่คัน สถานที่ใกล้เคียง สามารถเดินทางไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล มหาวิทยาลัยพายัพ สี่แยกสารเหล็ก บิ๊กซีเอ็กตร้า เพียง ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้พบกับ ที่ดินทำเลดี บ้านสภาพดีๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ